สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทนายเดชาได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจทนายคลายทุกข์ และได้มีการไลฟ์สด ข้อความที่ได้มีการโพสต์ มีใจความว่า นายษิทราเป็นทนายความของผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม ซึ่งแม่น้องชมพู่ มีความสงสัยลุงพล ดังนั้นทนายษิทราจึงเป็นทนายความของผู้ต้องสงสัย จึงไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไปล้วงข้อมูลจากผู้เสียหาย ทนายความที่ดีไม่ควรทำแบบนี้ ผมมองว่าสุ่มเสี่ยง ในการผิดมารยาททนายความ เท่ากับว่าจะไปล้วงความลับจากอีกฝ่ายเพื่อประกอบในการสู้คดีให้กับลุงพล ซึ่งฟังแล้วดูไม่ดีเลยครับ อย่าทำเลยครับถึงแม้ว่าจะได้ค่าทนายความ สูงเพียงใด ก็ไม่ควรทำ เพราะทนายความต้องมีจรรยาบรรณ ฝากให้ทนายษิทราไปคิดด้วยครับ เรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อน
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้ามีคนส่งคลิป ของอมรินทร์ทีวีมาเขาบอกว่านายษิทราเนี่ยจะเดินทางไปที่กกอก นะไปเป็นทนายความให้กับลุงพลจะไปดูที่เกิดเหตุอะไรต่างๆคราวนี้ปรากฏว่านายษิทราให้สัมภาษณ์เนี่ยในคลิปเนี่ยที่ผมดูนะ เขาบอกว่านายษิทราจะไปเยี่ยมแม่น้องชมพู่ นะ ผู้สื่อข่าวแล้วก็พี่น้องประชาชนเขาถามว่าเอ๊ะนายษิทราเนี่ยเป็นทนายความให้ลุงพลซึ่งแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาสงสัย นะครับ นะสงสัยว่านายนายลุงพลเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่หรือไม่ก็เท่ากับว่านายนายลุงพลเนี่ยหรือลุงพลเนี่ยนะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม และนายษิทราเนี่ยได้รับค่าได้รับจ้างมาจากนายนายนายลุงพลเนี่ยนะฮะให้มาเป็นทนายความ เพราะฉะนั้นก็นะก็ไปหาทางทุกวิถีทางเพื่อให้ ลุงพลเนี่ยหลุดคดี จากคดีที่ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมน้องชมพู่เนี่ย นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการไปครั้งนี้เจตนาของนายษิทราก็คือต้องการช่วยลุงพลให้ให้พ้นคดี นะครับก็ทำยังไงกันแล้วแต่ให้มันพ้นคดี นะครับก็อยากจะฝากนะครับว่าการเป็นทนายความเนี่ยครับนายษิทราเนี่ยถึงแม้จะได้ค่าจ้างสูงเพียงใดก็แล้วแต่เนี่ย จากจากจากลุงพลเนี่ยและตัวเองก็เป็นทนายความของผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมนะโดยมัญญาทนายความแล้วเราไม่ควรนะครับที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้เสียหาย นะครับมันดูแล้วไม่ดีเหมือนเราจะไปล้วงข้อมูลล้วงตับจากแม่น้องชมพู่เพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือ ลุงพลให้พ้นคดีอย่าทำนะครับ ค่าจ้างแพงแค่ไหนก็ตามนะครับนายษิทราฝากไว้มันยังมีจรรยาบรรณของวิชาชีพทนายความอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าทนายความทั้งประเทศเนี่ยเขาคงไม่สบายใจในพฤติกรรม แบบของคุณนะครับที่จะไปพบ ผู้เสียหายจะไปพบทำไมในเมื่อคุณต้องการช่วยลุงพลให้หลุดคดีคุณก็จะไปเอาข้อมูลมาจากผู้เสียหายมาช่วยคนที่กำลังจะ กลายเป็นผู้ต้องหาหรือไม่นะอย่าทำครับอย่าหาทำ <laughs>
และนี่ก็คือความคิดเห็นของทนายเดชานะคะ ที่ฝากถึงทนายตั้ม ส่วนทางด้านทนายตั้มก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า โดยปกติผมไม่ใช่ทนายที่จะมานั่งไลฟ์สด ด่าใครทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนไร้อาชีพและไม่มีงานทำ ผมไม่เคยได้รับข้อมูล วงในจากตำรวจ แล้วไปเคลมเอาหน้า เหมือนใครบางคน ผมไม่เคยไปโหน เคสชาวบ้าน เพราะมันผิดมารยาททนายความ และลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันผมจะพูดและทำคดีของผมเอง นานๆครั้งถึงจะมีวิจารณ์คดีที่เป็นกระแสสังคมเท่านั้น แต่ก็เข้าใจได้จากหลายคดีที่ผมทำ อาจทำให้ทนาย และทะแนะร้อนรนเพราะตามสันดานคนหิวแสง ต้องวิ่งเข้าหาสปอตไลท์ ไม่งั้นตัวเองจะหายไป จากพื้นที่สื่อ ก็พยายามใส่ร้ายต่างๆนานา อยู่หน้าคีย์บอร์ด สวมวิญญาณนักรบแห่งบางระจัน ปลุกระดมให้ลูกเพจ พิมพ์ข้อความแรงๆว่าผม ผมก็พยายามให้อภัยคนเหล่านั้นมาตลอดแต่เลือกดำเนินคดีบุคคลที่กล่าวร้ายให้ผมเสียหาย และเลือกฟ้องหมิ่นประมาท กับคนเริ่มเรื่องเพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่า อย่านึกว่าจะพูดอะไรก็พูด โดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ พอมาศาลน้ำตาซึมแทบจะคลานเข่ามาขอโทษ อยากจบ ผมไม่ได้โพสต์นะแอดมินคนอื่นโพสต์ อ้างได้ทุเรศ ไร้ความรับผิดชอบ ใครกันแน่ครับ ที่เป็นคนสองซิม ไม่ใช่คุณทั้งสองคนหรอ ที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยม เดี๋ยวอวยกัน เดี๋ยวด่ากัน ประสาทดีจริงๆ ก่อนจะรับวัคซีนโควิด ผมว่ารับวัคซีนพิษสุนัขบ้าก่อนก็ดีนะครับ ดูจากไลฟ์สดพักหลังๆบอกเลยว่าอาการหนัก ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ดีแล้วครับคุณทนายตั้มวางตัวแบบนี้ถูกแล้ว ลามไปถึงเหล็กไหลต่อไปคงเหล็กน้ำพีทองคำโกโบริ หินจากดวงจันทร์ ติดตามท่านทนายตั้มตลอดนะคะ คนดีและจริงใจ ทนายตั้มก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ผมละขำแอบอ้างคดีที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้อง มาโพสต์เหมือนว่าชนะผม ทำไมไม่อวดลูกเพจคดีที่จ้างทนายฟ้องตรงผมเจ็ดคดีโดนยกฟ้องห้าคดีทิ้งฟ้องหนึ่งคดี ถอนฟ้องหนึ่งคดี พอตอนนี้ติดโควิดปากดีอีกแล้วเพราะคดีที่ผมฟ้องไป ต้องเลื่อน แล้วไม่ต้องสงสัยนะว่าตอนมาขอจบกับผมทุกคดีทำไมผมไม่ยอมเพราะรู้สันดาน สงสารไปอีกหน่อยก็มาแว้งกัดแบบนี้ เวลาไปศาลน่ะเก่งให้เหมือนตอนออกสื่อหน่อย อยู่ในศาลยังกับหมาหงอย อยากไกล่เกลี่ยแต่พอเผลอเอาอีกแล้ว สันดานไว้ใจไม่ได้ ชอบตรงรับข้อมูลมาแล้วไปเคลมเอาหน้า คือคิดว่าคนฟังจะชื่นชมมากมั้ง คืองงว่าเป็นโฆษก ตำรวจหรือเปล่า พูดเยอะกว่าตำรวจอีก เป็นทนายที่ตรงไปตรงมาดีสังคมไทยควรมีคนแบบนี้มากๆดุ ท่าทางใจดี กลัวจะถูกหลอก ก็ขอให้เป็นกำลังใจ ในการทำงานเพื่อส่วนรวมต่อไป สะใจมากค่ะทนายตั้มทะแนะดีแต่นั่งด่าคนอื่นเก่งในไลฟ์สด บาปบุญคุณโทษถ้าแนะคงไม่รู้จัก รู้จักแต่เกราะกระแส ทนายตั้มเยี่ยมมากพูดเป็นคนดีอย่างนี้แหละ ผมมีสติปกติ ไม่อารมณ์แปรปรวน คิดคิดดูมันเหมือนกับว่าต้องมีคนวางแผนเพื่อหวังหากินเพื่อเกราะกระแส ให้ได้ทำข่าวในระยะยาว ส่วนคนที่เข้ามาช่วยด้วยความสงสาร ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกแล้วอีกส่วนคือปั้นลุงพลให้ดังแล้วทำข่าวไปเรื่อย ยืดคดีให้ยาวๆทั้งที่บอกว่ารู้ตัวคนร้ายตั้งนานแล้วแต่ก็ยังปล่อยให้ยืดเยื้อ ใครก็เคยบอกแล้วว่า ทำไม ไม่เข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่วันที่สงสัยลุง พอคดีใกล้จะจบจะหาเรื่องให้ลุงพล รับปัญหาแต่ฝ่ายเดียว ลองคิดดูนะ การที่ลุงพลทำการจะสร้างพญานาค ก่อนหน้านั้นไม่มีใครบอกใครเตือนบ้างเลยเหรอว่ามันลุกที่ป่าพอเขาทำใกล้จะเสร็จก็รีบมาตรวจสอบพร้อมชี้แจงว่าลุกที่ป่า แบบนี้คิดว่าน่าจะมีคนไม่หวังดี ทั้งๆที่รู้ตั้งแต่แรกแต่ไม่ยอมเตือนกัน อันนี้แค่คิดคนเดียวนะคะ ก็เลยเอามาชวนสงสัยค่ะ คนพวกนี้มีมากกว่าสองซิมอีกนะคะ เป็นทนายที่ตรงไปตรงมาดี สังคมไทยควรมีคนแบบนี้มากๆดุท่าทางใจดี กลัวจะถูกหลอก ขอให้กำลังใจในการทำงานเพื่อส่วนรวมต่อไป เห็นข่าวมาตั้งแต่ต้นลุงพลเขาก็อยู่ของเขา แล้วก็พากันเอาโน่นเอานี่นั่นไปเติมแต่งใส่ให้จนเขาโด่งดัง เขาเต็มแล้วเขาก็คงจะพอและอยากใช้ชีวิตตามวิถีของตน แบบคนปกติ ก็ได้นะ น่าจะเข้าใจกันเป็นกำลังใจให้คุณทนายทำอย่างตรงไปตรงมาและมีคุณธรรมมีประชาชนเขารอดูอยู่สู้ๆค่ะ